สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ทุกท่านนะฮะที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับ เอาวันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะฮะตำไทยนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 65 นะครับ งวดที่ผ่านมานะฮะงวดก่อนนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาของอาจารย์เองก็เข้าตัวฟันนะครับ เข้าฟัน 8 นะครับ 3 ตัวบนมันออกอะไรนะ ออก 805 เนาะ ล่าง 08 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เข้าไปที่ฟัน 8 นะครับ ตัวเจาะ ให้ 5885 โอ้โห เอา0มาเสียบกลาง ทำไมไม่ออก 085 หรือ 058 เนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ใช่ไหมสมาชิกทุกคนโอ้เอาไม่เป็นไร หลุดก็คือหลุดผิดคือผิดถูกคือถูกครับ ฮะ ก็มันก็เข้า สายวิ่งสายลูดนะครับเข้าตัวฟัน 8 ถ้าใครวิ่งก็ได้เด้งบนล่างกันเลยนะครับ ใครลูดก็ได้ ล่างนะครับเอา งวดนี้ก็ ขอให้มาอีกเหมือนเดิมนะครับ เอาใครจะเข้ากลุ่มนะฮะก็ ID Line มานะครับ 200311352 นะครับตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวขึ้น ID Line ไว้ตรงนี้นะครับ มาเข้ากลุ่มไปเฮงไปปังกันในกลุ่มนะฮะ แล้วก็ งวดนี้นะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะครับงวดนี้ มีเลขลับนะฮะอาจารย์จะปล่อยเลขลับ นะครับ จะให้เฉพาะสมาชิกในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะฮะ ก็คือจะ ให้ประมาณวันที่15นะครับก่อนหวยออกนะครับ หวยออกวันที่16ก็จะให้วันที่15นะครับเลขลับสายด่วนนะฮะ ก็จะปล่อยให้ สมาชิกในกลุ่ม VIP นะครับใครอยากได้ก็เข้าไปรอรับ นะครับเข้าไปรอเข้าไปเอาในกลุ่ม VIP ก็แล้วกันนะฮะ เลขลับสายด่วนนะฮะ เอาไปดูแนวทางวันนี้นะฮะอย่าลืมใครจะเข้าไปเอาเลขลับก็ เข้ากลุ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวจะแจกเฉพาะสมาชิกในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ เอาตามไทยงวดนี้นะฮะ งวดวันที่16ธันวาคม65นะครับตามไทยวันนี้งวดนี้นะครับอาจารย์ฟัน0นะฮะ ฟัน0 0จะไหลอีกหรือไม่0จะมาอีกไหมนะฮะงวดที่แล้ว805ล่าง08จะติด0มาอีกไหมนะฮะแต่ในสูตรคำนวณ นะครับสูตรคำนวณ มันได้เด่น0นะฮะก็จัดไปเลยครับฟัน0เด่น0งวดนี้ เอา2ตัวนะฮะเจาะ2ตัว 70 72 90 93 18 63นะครับ เน้น70เน้น72เน้น93นะฮะ3ตัว093 170 872นะครับ อย่าลืมนะฮะ สมาชิก เลขสูตรที่คำนวณนะฮะเลขสูตรอาจารย์ที่คำนวณงวดนี้นะฮะ เผอิญมันไปชนกับเลขยายทวด ขอบอกไว้ก่อนนะฮะเห็นไหมทุกคน เห็นไหมไม่ใช่ว่าจะจับเลขยายทวดมานะฮะคือสูตรที่คำนวณออกมา บังเอิญไปชนกับ เลขที่เกี่ยวกับ ยายทวดนะฮะที่ยายทวดอาจารย์เสียไป นะฮะ บารมียายทวดก็โอ้ทั้งฮานอยทั้งลาวนะตอนนั้น สมาชิกท่านใดที่ติดตามคงจะรู้ดีนะฮะแตกกันโหสนั่นเลยนะครับยายทวดให้จริงๆนะฮะ อาจารย์ก็ได้จุดธูปบอกยายทวดยายทวดให้จริงๆจนขนลุกนะครับวันนั้นน่ะ เข้ามา 2-3 วันติดต่อกันเลยนะครับเอา สูตรคำนวณได้ชนกับเลข ยายนะฮะ ยายอายุ93นะครับก็ชนกับสูตรอีก นะครับ แล้วก็เลขฝาโลงของยาย107นะฮะเลขฝาโลง107เดี๋ยวเขียนไว้ให้เลยดีกว่า เดี๋ยวจะลืมกันนะฮะ เอาตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยว เขียนให้ตรงนี้นะฮะพ.ศ.เกิดยายนะฮะ2472นะครับ อายุ93ปี เลขฝาโลง107นะครับ ตามนี้ นะฮะ อย่าลืมนะฮะเผื่อยายทวดจะให้ รัฐบาลอีกนะครับเพราะว่าฮานอยก็แตกลาวก็แตกไปแล้วนะครับ ยายทวดจะให้ รัฐบาลอีกงวดนี้ นะครับเพราะรัฐบาลยังไม่ออกจะมาออกงวดนี้แหละนะครับ70นะฮะสูตรที่คำนวณก็ได้70ก็มาชนกับเลขฝาโลงยายนะครับ7007นะครับ72สูตรคำนวณก็ชนอีกนะฮะก็ไปชนกับพ.ศ.เกิดยาย2472นะครับ93ก็ชนอีกนะครับไปชนกับอายุยายอีก93ปี นะครับ สูตรคำนวณมันได้3กับ9นะฮะก็เลย เอา9ไปอยู่หลัก10นะครับเอา9ไปอยู่หลัก10ให้มันตรงกับ อายุยายนะฮะก็ได้93ตรงกันนะครับเอา เห็นไหมทุกคนนี่ก็3ตัวก็อยู่ประมาณนี้นะครับตัวเน้นเน้น70เน้น72เน้น93นะฮะ นี่คือ รัฐบาลไทยนะฮะขอให้มาขอให้แตกขอให้โดนนะฮะสำหรับ รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับยายทวดจะให้อีกหรือไม่นะครับ ได้ขอยายไปแล้วนะครับว่าให้ลูกหลานนะฮะให้สมาชิก แตกรัฐบาลไทยเกี่ยวกับ เลข เกี่ยวกับยายนะฮะ งวดนี้16ธันวาคม65นะฮะ ยายต้องให้แน่นอนนะฮะเพราะสูตรคำนวณก็ชน นะครับก็ มีความมั่นใจขึ้นมาอีกเยอะนะฮะว่า รัฐบาลไทยต้องแตกแน่ งวดนี้นะครับเอาแคปหน้าจอเด้อ ใครชอบเอาเดี๋ยวให้แคปตามไทยตามไทยนะครับ เอาเห็นกันไหมแคป พิจารณาใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ ปล่อยผ่านนะฮะไปตามอาจารย์ท่านอื่นก็แม่นเหมือนกันนะอาจารย์ท่านอื่นยิ่งแม่นนะครับ รัฐบาลไทย เอา แคปกันแล้วเนาะเอาใครจะเข้ากลุ่มนะครับบอกอีกที ID Line มานะครับ 20031352 นะครับ ไลน์มาบอกว่าขอเข้ากลุ่มค่ะขอเข้ากลุ่มครับ นะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะดึงเข้ากลุ่มไปเฮงไปปังกันนะครับ แล้วก็งวดนี้อย่าลืมนะฮะ มีเลขลับด้วยนะครับงวดนี้มีเลขลับ แต่ อาจารย์จะให้เฉพาะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ใครจะเข้าไปรอรับเลขลับเลขสายด่วน ก็ ID Line เข้ากลุ่มไปเลยนะครับ Line ID มานะครับไปรอรับเลขลับกันนะฮะก็จะปล่อยประมาณวันที่15นะครับ ประมาณวันที่15จะปล่อยให้สมาชิกในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ไปเฮงไปปังกันเด้อเอา แคปหน้าจอกันหมดแล้วเนาะชอบตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะฮะเอาเจอกันในคลิปต่อไปครับ